ใครมีอาการปวดหลังเรื้อรังฟังทางนี้ แนวทางในการรักษาอาการปวดหลังเรื้อรังมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับ สำหรับคนที่มีอาการปวดรุนแรงไม่ตอบสนองต่อการรักษาแบบประคับประคอง เราจะข้ามไปที่การรักษาแบบการผ่าตัดจะมีอยู่ สอง แบบ อันที่ หนึ่ง ก็คือการผ่าตัดด้วยกล้อง endoscope อันที่ สอง คือการผ่าตัดเปิดแผลใหญ่ การผ่าตัดแบบ endoscope จะใช้กล้องที่มีขนาดเล็กประมาณ ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ แผลผ่าตัดจะมีขนาดเล็ก ภาพที่เห็นเนี่ยระหว่างผ่าตัดจะมีความแม่นยำและก็ละเอียดมาก ส่วนการผ่าตัดแบบเปิดใหญ่ จะใช้ในกรณีที่มีหมอนรองกระดูกปลิ้น และมีกระดูกสันหลังเคลื่อนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการใส่สกรูแล้วก็ใส่เหล็กดามกระดูกสันหลังที่เคลื่อนไว้ ทางเลือกของการผ่าตัดนะครับ เราจะพิจารณาจาก เอ็ม อาร์ ไอ เป็นหลัก ร่วมกับอาการของคนไข้ว่าวิธีไหนที่จะปลอดภัย แล้วก็ได้ผลดีสำหรับคนไข้ ทางเลือกในการรักษาอาการปวดหลังเรื้อรังมีหลายวิธีนะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเสมอไป ถ้ามีปัญหาอาการปวดหลังเรื้อรัง สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์เฉพาะทางได้นะครับ